สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศแถวบ้านค่ะ แต่ว่าเดินไปเดินมาค่ะ ทุกคนมาเจอพี่เขาค่ะ เห็นพี่เขากำลังกินปลาอยู่นะคะ กำลังหาปลากินอยู่นะคะ เป็นปลาตัวโตด้วยแล้วค่ะทุกคน พี่นกกระสาของเรานั่นเองนะคะพี่นกกระสาของเรากำลังหาเหยื่อกินค่ะ ได้ปลาตัวโตมาด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวคอยสังเกตกันดูนะคะ ว่าปลาตัวโตแค่ไหนค่ะ พี่เขายืนอยู่เขาคุ้นมากเลยนะคะทุกคน ไม่กลัวเลยค่ะ พูดกับพี่เขาก็แล้วนะคะทุกคน สวัสดีพี่เขาก็แล้ว เขาก็ไม่สนใจเลยค่ะทุกคน หาปลา หาเหยื่อกินอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่สนใจเลยค่ะ ไม่กลัวคนด้วยนะคะ พี่นกกระสาของเรานะ นกกระสานะคะ มีหลายพันธุ์มากเลยค่ะ หลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ พี่ก็ชอบอากาศหนาวนะคะ เพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ย เขาก็จะมากันเลยละค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะ แต่พี่เขาไม่ทราบว่าหลงมาจากไหนนะคะ พี่เขาคงจะชอบความสงบละค่ะ ดูดูค่ะ พี่เขากำลังหาเหยื่อค่ะ พี่เขาชอบกินแมลง กินปลา กินพืชนะคะ พืชที่อยู่ในน้ำนะคะทุกคน นั่งคุยอยู่กับพี่เขาตั้งนานแล้วพี่เขาไม่แยแสเลยค่ะ หาเหยื่อหาเหยื่อค่ะ ดูดูค่ะ พี่เขาจับปลาได้แล้วนะคะทุกคนปลาตัวใหญ่ซะด้วยค่ะ อืม เสียดายจังนะคะ พี่กระสาก็จับปลาได้ก่อน เลยอดเลยค่ะทุกคน นั่งดูพี่เขาต่อนะคะ พี่เขาเก่งมากเลยค่ะ ไม่กลัวคนเลยนะคะ คุ้นมากเลยค่ะ พูดอะไรพี่เขาก็ไม่สนใจเลยค่ะ พี่กระสาของเรานะคะ โอเคแล้วค่ะทุกคน วันนี้นำบรรยากาศ พี่กระสานะคะมาให้ทุกคนได้ชมกันนะ จะย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วงย่างเข้าหน้าหนาว พี่กระสาเขาก็เลยมาเยี่ยมพวกเรากันค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพนะคะ รักกันให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ